ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี
อ่า
FC เด้อค่ะเด้อกำลังติดตามมื้อนี้ฮู้จักบ่ว่าแม่ครูมาหยังนะคะวันนี้ <laughs> มาถ่ายทำมิวสิกเพลง
ค่ะ
ถ่าย MV เพลงคิดฮอดมือสังหารนะคะคิดถึงมือสังหารคิดฮอดนะคะภาษาอีสานคิดฮอดมือสังหารคิดฮอด
ค่ะ
อ้ายคนขางัวก็ว่าได้ร้องคู่กับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ตอบลุงโลดเพชรธงชัยเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะมื้อนี้มาทำมิวสิกเพลงสองผลงานเพลงนะคะ
ครับพี่ ผลงานเพลงใหม่บ่ครับแม่ครู
ค่ะ ค่ะเพลงใหม่ล่าสุดเด้อค่ะเด้อเพลงนี้ก็คือไอ้นิดร้องเนาะค่ะ อ้อมกอดมือสังหารแม่ครูก็แต่งตอบเนาะค่ะคิดฮอดมือสังหารรอติดตามชมบ่นานเกินรอนะคะถ่าย
ครับผม
MV เพลงนะคะ หัวอกแม่ฮ้างพร้อมกับ คิดฮอดมือสังหารนะคะสองผลงานก่อนลำพร้อมกับพี่นิสาที่ทองจันทร์เด้อค่ะเด้อค่ะรอติดตามผลงานเพลงมื้อนี้
ครับผม ครับ
ขอตัวพาปู่มาเที่ยว
ครับ
ร้านหยังฮู้จักบ่เยี่ยม
ลาดยังครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณสถานที่เด้อค่ะเด้อควายไทยนะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นให้สถานที่ค่ะการถ่ายทำมิวสิกเพลงนะคะ อาหารอร่อยนะคะรสชาติอร่อยน่ากินน่าเที่ยวนะคะ
ครับผม ครับผม
นั่งพักผ่อนค่ะห้องแอร์เย็นๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
กับข้าวอร่อยๆที่ควายไทยนะคะ
มีกล้วยให้เบิ่งพร้อมครับ
เออนางรำมา
อ่า <chuckles>
<laughs> นางรำก็มาเพิ่นหิวหลายบัดนี้
ครับร่วมนั่งร่ำด้วยครับ
เอามากินแน่น้ำหิวน้ำหลาย
ครับผม <chuckles>
เป็นตาแซ่บ
ครับ
เป็นตาแซ่บเนาะค่ะค่ะอันนี้ก็ร้านนี้เด้อค่ะ ควายไทย
ครับ
เอาหลอดให้ได้หนู <laughs> เออเอาเปิดให้แน่ ค่ะเออมาโลดมาได้คือเก่าล่ะเพิ่นบ่จับ
ค่ะ <laughs>
ค่ะว่าถ่ายเพิ่งถ่ายทำเสร็จหิวหลายค่ะเมื่อยหลาย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นมีน้ำเนี่ยค่ะ
หลังการถ่ายทำครับแม่ครูเพิ่นก็
เรียบร้อยนะคะ
มานะครับเว้าขอบบุญขอบคุณครับทาง สถานที่ครับกล้วยไทย อ่ากล้วยไทยคอฟฟี่
สถานที่ควาย คอฟฟี่ควายไทย
แอน
กล้วยไทยแอนด์คอฟฟี่ค่ะ
แอนคอฟฟี่นะครับเนาะครับผม <laughs> ครับผม
ว่ามันถือก็ยิ้มเลย ควายไทยแอนด์คอฟฟี่
ครับผม
นะคะค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทั่วโลกนะคะค่ะที่กำลังติดตามขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ละอา
ได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทีมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย คันบ่มีปัญหา อ้ายบ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ คันอ้ายรับเลี้ยงได้ ละคันอ้ายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการสิแต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือคำเว้า แอบมองดูไอ้รู้ว่าเราเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากมีไผ แต่มือนี้หูว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้กะสิเอา เสียงใช่ว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างหากไอ้บ่เป็นไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดอ้ายจะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมันเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงวันอ้ายติดบ่วงรักแม่ห้างอย่างเอา ไผสิว่าโอก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าอ้ายอาสาฮักผู้จังหลอกว่าผ่านห้องผ่านใดขอแต่อ้ายฮักหอสัมพันธ์หาเป็นผัวเมียกันอย่าปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะหักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจถ้าเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ผิดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวก็มีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างคนซาชายเอ๋ยชายแม่นสิเป็นแม่ห่างแต่ยังว่างเด้อบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจหากพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้ แอบมองดูไอ้รู้ว่าน้องเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากมีไผ แต่มือนี้ หูว่าไอ้นั่นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างไงไอ้ก็สิเอา เสียงใช่ว่าอ๋อแม่เป็นเมียเขาไอ้จะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างห้างไอ้บ่ถิ่มไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมันเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงมันอ้ายสิทวงรักแม่ห้างอย่างเฮา ไผสิว่าก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าไออาสาฮักถนอมบ่ขัดข้องทางใดขอแต่ไอฮักบ่สัมพันธ์หากเป็นผัวเมียกันจะปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห้างหักแม่ห้างเถิดนะ หักแม่ห้างหักแม่ห้างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจถ้าเป็นแม่ห้างใหญ่ถ้าบ่ถึงใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวพอมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห้างคนซาชายเอ๋ยชายมันสิเป็นแม่ห้างใจยังว่างให้เด้อบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจหากพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้ ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทีมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย คันบ่มีปัญหา ไอ้บ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ คันอายรับเลี้ยงได้ ละคันอายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการที่แต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือคำเว้า แอบมองดูไอรู้ว่าน้องเป็นแม่ฮ้าง ใจของนางดวงนี้บ่อยากมีใคร แต่มือนี้หูว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ฮ้างใหญ่อายกะสิเอา เสียงใจเว่าแม่เป็นแม่เขาอายกะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ฮ้างฮักอายบ่ถิ่ม ไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดอ้ายจะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ฮ้างมาเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงเหมือนอ้ายถูกดวงรักแม่ฮ้างอย่างเรา ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าไออาสาฮักลูกก็น้องบ่ขันน้องทางใดขอแต่อายฮักพอสัมพันธ์ถ้าเป็นผัวเมียกันจะปล่อยนางวางไว้ ห่างแม่ห่างห่างแม่ห่างเถิดนะห่างแม่ห่างห่างแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจถ้าเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวพอมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างคนกลางชายเอ๋ยชายแม่สิเป็นแม่ห่างแต่ยังหวังให้เธอบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจกับพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้
สวยงามครับ
เรียบร้อย เออเพลงต่อไปเลยเอา เออ
เพลงใดก่อนนะ
เพลงอันคิดฮอดมือสังหารนั่น
โอเคฟัง
เออยืนเสา น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจร้าวรานเมื่อเห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคองอ้ายยืนเพื่ออยากลืมน้องแต่อ้ายต้องเป็นมือสังหา รหลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจน วันนี้เสียหลัก คนฮักที่ว่าดีมากล้น ต้องมายืนน้ำตาหล่นคือทอดคนที่เป็นมือสังหารน้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลา อดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหาผู้ชายคนที่ล้มวัว อดีตเหมือนมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้อ้ายกอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือทอดความเก่าเด้มือสังหาร น้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหาผู้ชายคนที่ล้มวัว อดีตเหมือนมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้อ้ายกอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือทอดความเก่าเด้มือสังหาร